เจ้า
อ่ะขออนุญาตครับอีกจะคลิปก่อนนะครับพี่น้อง
ยุงแหงหลายอยู่
บรรยากาศสดๆแมวล่านะครับ
ตาโคบ่
ตอนนี้กำลัง ล่ำโศกล่ำโศกว่างั้น นะครับเนี่ยครับเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังพี่น้อง
ปุกลุกเขาสิไปอยู่ใส่ปุกลุก
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เธอพอยายแหลมก็ได้ดอก
แน่
เป็นจังสี่ห้องกันนี้
บ่ พอปะเนี่ย
ไป
เออ หายเลยตามคำสั่งเลย
บ่มีการอ่อนวอนบ่มีการอภัยอย่างทั้งสิ้น
ตาม ตามคำสั่งเลยเหรอ
เก็บสิ่งเก็บของ แล้วก็ย้ายก้นกูจะออกหนีจากบ้านของกู
อ่า
ไปได้แล้ว
ไปอยู่ในทีหัวตามา
อ่ะเดี๋ยวป้าเบื้องเบื้องหลังจะเข้ากันพี่น้อง พระเอกโบเพิ่นก็กำลังทายคือกันกับพระเอกโบเพิ่นก็ทาย
ก็ยังว่าบ้านของกู กูบ่ให้อยู่
แล้วแล้วบ่นี่แล้วแล้วบ่นี่
ฮะ
โอ้ยปาทีมมาหันละ
แล้วแล้วบ่ แล้วไป
ทีมปุกลุกมาหันบัตรมาเลย
ฟังลำ
อีหลีติบอล
พี่สายพินนาโคตรนามให้แม่ติ๋มยี่สิบใบ
เฮ้อ โอ้
แล้วก็พี่รำไย ให้แม่ติ๋มอีกยี่สิบใบ
โอ้
ไปเขาถีบไปข้างก็หนีมันก็ มา ไปเข้ารอดแล้วล่ะ
สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด
กันได้ไรเฮาปันกัน
เป็นยังดอก
แต่เห็นนั่นนั่นไอ้สุวินอยู่
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
แอนครับ
ไอ้สุวินเพิ่นให้แม่ติ๋มแต่ว่าคือบ่เห็นเพิ่นทักมาหลังไม่คือบ่มีอีหยัง
ครับ
เอา
จังได
บางคนก็บางคนพุทธิโอ
ใส่ละมาไล่คือเพิ่น มาไล่อยู่ใส่ละแม่
ครับครับอันอันไอ้สุวิน
มาไล่อยู่ศาลพระภูมิ
ผู้ที่ว่ายี่สิบใบละห้านแม่ว่าสิให้เพิ่นนั้นว่าสิให้เพิ่น
ติโอ นี่นี่อยู่นี่มาไล่งามๆนี่อยู่นี่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นให้แม่ติ๋มแต่ว่าเพิ่นทันได้ confirm ว่าซั่น
เนี่ยเนี่ยมาไล่นี่โอ้จะได้สิมีวาสนาได้มาไล่คือเพิ่นเนาะนี่เนาะ
เออ
โอ้น้องชมพู่แม่มาไล่สวยมากเลยจากไหนเนี่ย เอฟ ซี เกาหลี อื
คืออันนั้น
มแก้วแก้วแก้ว
ก็หนีบ
บ้านฮักบ้านฮักบ้านฮัก
สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง
คิดพ่อบรรยากาศที่เล่นนะ
ชมพู่ บ้านฮักวิทยา
สุดยอด
ผู้เฒ่าที่ให้นำคนละ
โอ้พี่ฮักพี่ฮักบ้านฮัก
ปีนี้ผมผมเป็นพระเอกเด้อ
พี่ฮัก
คู่จิ้นไหม
ผู้ใดก็มีบ้านฮักเบิดยังวะ
จับจู
ปุกลุกกับบ่มี
ว่า
เดี๋ยวเขาจะว่า
บ้านฮักปุกลุกมีบ้านสั่ง
กูจิ้นไหมกูจิ้น
แต่จัดร้อยนี่สิมีบ้านขี้เดียดต่อไปอยู่
บ่เป็นกูจิ้นนะ
แม่ มีอยู่บ่ ว่าปุกลุกนี่มันมีอัน
เอาผู้เฒ่าคู่กันเออสูสีกันได้สูสีกันเออปีนี้ผมเป็นพระเอกแล้วเด้อ
วิทยานี่มีบ้านฮัก ปุกลุกมีบ้านสั่ง จัดร้อยสิมีบ้านขี้เดียดเลย
เออ
เขาไปตกลง
บ้านขี้เดียด
อย่าว่าเฒ่า
ตั้งเองตั้งเองบ้านขี้เดียด
เขาเรียกว่าวัยกำลังสู้งาน
แอน
อ่ะเบิ่งเบื้องหลังจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
ไว้กำลังอัน สร้างผลงาน อ่า
นี่
เปียกครับว่าคู่จิ้นมาแล้วคนมาคู่จิ้น
สุดยอด เออ ไอ้คู่จิ้นเป็นรุ่นมันก็สุดยอดแล้วนะ คู่จิ้นรุ่นสุดท้าย
โอ้สายซุ่ม
กันดูแล้วจริงไง
เอากาแฟพอสายซุ่ม
คู่จิ้นสุดที่ใส่เครื่องหายใจผมเลย
ไปกินอยู่ที่ภูมิไหม
ญี่ปุ่นเนี่ย
แม่น
โอ้ครัวแล้ว
เบิดแล้วอ่ะ
ครัวแล้วงุ่มอยู่พุ่น
เบิดไป
ยังอยู่มั้งอาจจะยังอยู่
โอ้สุดยอดอยู่บนเวที
บ่อยู่ในถังไหม
อยู่ในทางยังอยู่
เนาะ
ขอบคุณพี่สาย
บ่สิไปลัก
บ่ทันได้ครัว
พินนาโค
บ่สิไปลัก
โอ้ยลากโลดบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องบอกเขาเด้อ
ครับผม
ขอบคุณ
ป้า
เออ
พี่สายพินด้วย
รวมเป็นแปดสิบใบเลยตอนนี้
คันบอกปุ๊บเดี๋ยว เดี๋ยวเอฟ ซี บ้านขี้เดียดร้อยเขาสิให้เอากันละ
กันจำว่าได้เอาร้อยหนึง
บ่สิไปลัก
ลากเลยอย่าบอกเขาเด้อ
เลยบอบอ
เหลืออีกยี่สิบใบเอาแม่หา
บ่สิไปลัก
เอออย่าบอกเขาเด้อสายซูมเด้อ
เอาแม่เสียใจอีกได้ยี่สิบใบเอาเฮ็ดเอา
โอ้
ไม่ยังละท่านนั้นเอาบัตรอีกแล้ว
เอาละมันเมื่อย
เอา
แล้วผู้คอยล่ำเนาะผู้คอยถือสีคอยกระเจ็บคิ้วคอยแห้งเอา
ได้หลายเลยเด้อ
ได้ไปแล้วปุ๊กลุก
เย่
ไปได้ได้จะไปอยู่
คือกันคือกัน
เย่ล่ำลองเลยบอก
ฮะ
เนี่ย
เพื่อได้อีกยี่สิบใบมามือแรกปฐม
รับรองละบาดนี่
ลำลอง
มือ
รับรองได้บ่รับรอง
ลำล่า
เออเอา
ลำล่าลำล่า
รับรองได้บ่
เพื่อแบบว่าได้อีกยี่สิบใบตื้อเป็นว่าเปิดปฐม
คือจังเอาน้ำรองคอน่ะรับรอง
วิวาทอ
ฤกษ์มือแรก มีคนมองบัตรให้เป็นร้อยใบพอดี
แต่เราคอยล่ำลองบ่เป็น
สมมติเราออกงาน
แม่นบ่
แต่
มี
ตอนนี้เลยลำล่า
ล่ำข้านข่อยได้อยู่
มีบ้านฮักคือเพิ่นบ่บ้านฮักมีบ่
เรื่องในหลง
บ่มีบ้านฮัก
เตี้ย
วิญญาณมัน
เอาเอาคือข่อยวะ
แม่
แล้วก็เราเพลงอัน
ไปยังไปยังครับ
วินผ้าไทยวิญญาณล่า
บ้านขี้เดียด เอาคือข่อยเด้อ เฮาสองคนพ่อห้ามให้ผู้อื่นเด้อ
นี่แล้วบอกว่า
เขามีบ้านฮัก
เออเพื่อได้อีกยี่สิบใบเอา
พวกลูกก็มีบ้านสั่ง
เรา
เขาบ้านฮัก
เออบ้านฮักบ้านสั่งเขามีเฮาบ้านขี้เดียดเลย
อ่า
เฮาตั้งเองตั้งเอง
ลำล่าบ่
บ้านขี้เดียดลอยสร้างว่าซั่น มีลำรองแล้วพี่น้องเอ๋ยบัดนี้ ลำรองกระเบบัดนี้พวกลูก บ่ได้แม่นลำโศก โอ้ยบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายมื้อย่างมาหาจักบาทก่อน ว่าจังได๋น้อสบายดีอยู่ดีมีแฮงปาด
เอาพอดีสิตื้อไปเพิ่น
เสื้อตัวนี้ไหม
อีกยี่สิบใบเพิ่นสิฮอดร้อยใบสำหรับการมามือแรก
เสื้อตัวนี้คันเซาใส่ขอได้เด้อ
เวทีแมวล่ามือแรกศิลปิน
ว่าไปเนาะ
คันเซาใส่บ่
กันเจ้าใจบ่
เออคันเซาใส่ขอได้เด้อ
รายได้ในการเหมาบัตรนะครับศิลปินเติมพลังให้ศิลปินนะครับ
ไปตา ไปตาไปใส่ยามหนาว
เบิดละติกี่ปุ่ม
ยังอยู่ยังอยู่
เอามาใหม่ละติ
อ่าลำลองลำล่านะพี่น้องเนาะ
ยังอยู่สองถุง
มันส่งเครื่องดีเลยบ่
ขออีกยี่สิบใบนะพี่น้องสิฮอดร้อย
มันเบิดยามมันแล้ว เบิดยามมันแล้ว
เรียบโหลดจ้าในแห้งมากไหมแห้งบ่พูดกัน
มันเข้าหน้าหนาวแล้วเบิดยามมันแล้ว
เอาให้มันหอดลอยเด้อเท่าเด้อ
ก็เลยเอามารอดนี่รอดสุดท้ายแล้วนี่เบิดแล้ว
เขาว่าใส่คำว่าขอเดี๋ยวเพิ่นจะไปขอเพิ่น
กลับเมื่อก็บ่มีแล้วบัดนี้เบิดแล้ว
แล้วแต่กำลังใจเพิ่นแล้วเพิ่นจะให้มาเอง
คือของปลาช่วงนี้เบิดแล้ว
ได้แต่กำลังใจนะพี่น้อง
บ่มีหยังแล้ว ก็สิเหลือแต่พระฤาษี
เอามันหอดลอยเด้อเท่าเด้อ
อ่าของปลาก็ยังพระฤาษียัง
เป็นกำลังใจโอ้ยกูกินเนี่ย
ยังล่ะ
โอ้โห
ยังมานินมังกรมัน
บ่ได้เอิ้นเจ้าของเอิ้นเท่าเท่า
โอ้ของปลา
เอาเท่าสู่เอาเท่าเอา
ของปลา
ดูกันได้เท่าคอยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเขาบ้านพักคนชรา
โอ้ย บอกไปทั่วไปที่
ฉันขอลาเพียงแฟนที่แสน
พระเอกเข็มครับพี่น้องพระเอกเข็ม ลำลองลำลองลำลอง
สุข อย่ามีทุกสิ่งใดให้หม่นหมอง เมื่อ
ไม่อยากคือโบกมือบายบายแต่ทั้งหลังกันนะ
เจอ น้ำตา มันไหลนอง จำจะต้องลาแฟนแสนรำ
เออนั่งก่อนปวดขา
อย่าได้เป็นปัญหาอันใด เข้ามาพา
ว่า
ลาก่อนเด้อคุณยา ลางพอกไกลพาเจ้าอย่ามีเอาละ
เอาเพิ่นคือล่าแล้ว
น้อง
เพิ่นคือล่า
อย่าได้ทนทุกข์กันกระแสโศก
ลำล่าแล้ว
ล่าตอนนี้
แสนเข็ญ
อ๋อล่าตอนนี้
เดี๋ยวจะมีเตยช่วงท้ายแล้วก็
อย่ามีป่าปังเบน
อ๋
ล่า
แบบหลังว่าไทย
อ
ลูกขอไล่ลาแล้วสิลาไปไกลที่ เอาละน้อเถื่อนี้ขอลาแล้ ว แม่นสังลา โอ้ยพี่น้อง
เอา คือมีกล้องข้างหน้าพร้อมบัดนี้
โอ้ยละนา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี น้องชมพู่ด้วยนะครับผม
ว่าไป
โอ้ยเขิน โอ้ยเขินยังไงแม่เด็กเขาคลิปของชมพู่นะครับผม
เอามาฟังเพลงซาจากเพลงเนาะภาพถ่ายวิญญาณรักจ้า ขอบคุณแฟนคลับ
นะครับนี่คือเบื้องหลังนะครับพี่น้องครับนี่คือเบื้องหลังก่อนสิเลิกกองแมวล่ามื้อนี้นะครับเพิ่น
สวดสวดครับพี่น้อง นะครับผมขอบคุณ เลยตอนนี้ยังเกือบ
ครับ
สี่พัน กว่าอยู่
ใกล้สิเลิกกองนะครับพี่น้องครับส่งท้ายช่วงนี้นะครับ
เพิ่นว่าแม่พญาสาวน้อยเพชรแพงชุดใหม่นี่ก็ธรรมดาของศิลปินเก่าไปใหม่มานะพี่น้องทำใจนะครับบัดนี้เพิ่นว่าอันมาใหม่นี่เพิ่นว่าแม่พญามีทั้งเสียงเงาเสียงนกน้อยเงาเสียงเดือนเพ็ญนำด้วยพร
ครับ ครับ อ่า สุดยอดเลย
เจ้าจะฟังเล่าลองเงาเสียงปุกลุกปะค่ะ
เออ โอ้ย
กอดน้องแน่นๆนะบ่ กอดน้องแน่นๆนะบ่
เหมือนนกน้อยมาร้องให้ฟังโบยเสียงคือแม่นกเนาะเงาเสียงเดือนเพ็ญแม่นกอยู่สาวน้อยครบ
พูดแล้ว
อืมยังไงผมก็ขอชื่นชมสายตาหนุ่มโจอ่านขาดคัก
โอ้
นั่น
โอ้ยอ่านยังนอกไป
อ่านอย่างนอก
ปุกลุกเล่นดีคัก
โอ้
อ่า
พูดแล้ว
อ๋อหรอ
เราเราไปหลอกว่า
อ๋อ
ขอซื้อบัตรให้แม่แน่ครับโอ้ได้ครับหลังไม่เด้อ
เราไม่อั้นนะคะ
หรือสิเมากับเมาได้นะครับผู้ใดสิตื้อให้ให้แม่ติ๋มอีกอีกอีกยี่สิบบาทก็จะฮอดร้อย
เราไม่อ่านครับ ครับ
ให้ปุ๊กลุกยี่สิบบาท
ผู้ใดล่ะ
ฮะ
ผู้ใด
เอาแล้วเราก็ว่า
มาจนได้คุณนายออดซีเหมาให้แม่ติ๋มยี่สิบบาท
โอ้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนายออทีเด้อ
ครบหนึ่งร้อยพอดี
แมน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 
สุดยอดสุดยอดอี
แม่ให้ จะสิบบาทนะ
เดี๋ยวเฮาไปเคลียร์
จะเอาไปใส่
ฮะ
จะ
เอามาห้องทอง
ห้องทองห้องทองก็เป็นเอาหยาไปห้องก่อนเดี๋ยวบอ
เอาแม่หยังคือมวนนะทั้งนี่คือพากันมวนแท้
เอาไปน้องครับอย่าลืมเด้อวันที่สิบสองตุลาค้มนี้นะครับผม
เต้โอ ยพากันมวนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
แสงทองฟินแลนด์ปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิออกไม่ได้ในรูปแบบใดพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเป่าซื้อบัตรจองตั๋วกันแล้วกันนะครับผม
คุ้มค่าเนาะอ้ายเนาะ
คุ้มค่าราคาเงินของท่านแน่นอนนะครับผม
มาแล้วจากน้องสาวนอร์เวย์เอาเมื่อกี้ให้ไปวะ
นั่น
เพิ่นโอนมาพันหา ให้ปุกลุกห้าร้อย ให้โทน
ห้าร้อย
ห้าร้อยให้แม็กกี้ห้าร้อย
อ๋อ
จากน้องสาวนอร์เวย์
จะเป็น จะเป็นจะเป็นคำขอบคุณเป็นผลเนาะ
โอ้ยสะอ่อน
ขอบคุณย่ามไหนก็เป็นผลย่ามนั้น
มืออื่นไหนขอบคุณอีกไงเด้อ
มืออื่นก็ขอบคุณอีก
โอ้
อ้าวทีมงานแมวล่ามาเตยล่าส่งไทยครับที่หาเพลงให้พี่น้องมืออื่นพอกันคือเก่าเหมือนเดิมพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับ
มีแต่คนใดครับพี่น้องครับเอาดีใจนะผู้ใดพี่น้องครับอ้าวไหนเตยล่าแล้วครับบัดนี้ มามาเตยล่าแล้วอีหนู
หนึ่งทุ่มโดยประมาณนะครับผมพรุ่งนี้แมวล่ารับรองว่ามวนแน่นอนนะครับผมสนุก
เตยลาแล้วเตยลาแล้ว ปิดกองปิดกองวันนี้นะครับ
ยกมือ เอาจังไหนเขาจะได้เตยอยู่
เอาลิฟเบิร์ดพอดีเลย
ก็เป็นยังค่ะหนูจำได้อยู่ค่ะ มืออื่น
พวกลูกจำได้แต่ว่าเราจำบ่ได้
เอาเนี่ย ห้าร้อย
เอาสามหมื่นเบิร์ดอีหลีบ่ได้นี่เบิร์ดจากไหนผมได้ห้าร้อยนึงแหม
เอาผู้ลูกห้าร้อยเหลือแม็กกี้กับช้าง
ให้แม่กี้ก้อนกันเลยค่ะ
เออ
ที่เราบอกน้ำดู
เออจำไว้เด้อ
จำไว้เด้อเฮ้ยจำไว้เด้อ
แต่ว่ามืออื่นนี่ก็จะมาถามมุตหาโมงแรงมาละ
อะใส่เพลงไปสิลองก่อน
เอาเตยไล่แท็กซี่หาเพลงสุดท้าย
ครับผม
อ้าวโอเคพี่น้องครับขออนุญาตจบคลิปหนึ่งก็แล้วกันพี่น้องครับเพิ่นสิเตยล่าแล้วครับอ้าวเลิกกองวันนี้
มามานั่งเอกหน่อยเขามาลองผู้เฒ่า ลองหลายแล้วมันบ่ดี
ประชาสัมพันธ์พี่น้องซื้อบัตรให้บัตรให้ลูก
จวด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 
อ่าประชาสัมพันธ์นะครับผมวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับผมแสงทองฟินแลนด์ปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมบัตรราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท โอนมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์ห้าสาม